ครับวันนี้ลงปลูกทุเรียนนะครับก็สิพามาเบิ่งวิธีการปลูกทุเรียน แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับผงฮิวมิกนะครับ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตามด้วย ตัวนี้เป็นอะมิดาโกจีนะครับ หรือจะเป็น ฟูรดานก็ได้นะครับหรือว่า อ่า อันนี้รอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ติดแน่นอนแต่ว่า ระยะยาวมันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ ปลูกว่ายากครับปลูกง่ายแต่ว่าดูแลยากนะครับทุเรียน ทางไหนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ครับกับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องเกษตรไทยสร้างอาชีพนะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสามมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็สิมาปลูกทุเรียนแล้วครับมื้อนี้ ก็สิให้มาชมบรรยากาศ การปลูกทุเรียนของสวนเรานะครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ เดี๋ยวก็สิมาแนะนำวิธีการปลูกในคลิปนี้ไปเลยครับแล้วก็คลิปต่อๆไปก็สิมา บอกวิธีการเตรียมแปลงวิธีการวางแป๊บ ระบบน้ำระบบไฟเป็นอย่างไรนะครับก็สิบอกคร่าวๆรวมๆเป็นคลิปนี้ก่อนแล้วก็จะเป็นคลิปย่อยอีกต่างหากนะครับ ทางนี้ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาใหม่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เป็นช่องใหม่ครับ อยู่นี่ก็เป็นอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นดินแดง ที่เขาเอิ้นกันดินภูเขาไฟล่ะครับ มีสาระดีๆหยังก็ สิมาแชร์ประสบการณ์เฮ็ดไปแล้วมันดีบ่ดีก็สิมาบอกกันนะครับ ไปชมบรรยากาศตอนนี้กำลัง พากันขนต้นพันธุ์อยู่ครับ ประมาณนี้เลย ปลูกสวนนี้ปลูก ระยะต้นแปดคูณแปดเมตรนะครับ เนื้อบ่อ เป็นบ่อพักน้ำนะครับ เป็นบ่อพักน้ำปูผ้าใบขนาด สิบคูณเจ็ดนะครับ ของโตบ่อที่ขุดลงไปในดินนะครับบ่รวมขอบ ขุดกว้างเจ็ดยาวสิบนะครับ แล้วก็เพิ่มขอบมานี่ก็สิ ผมก็บ่แน่ใจแต่โตโตที่ขุดลงไปในดินนะครับ บ่รวมคู่ดินที่ปั้นขึ้นมา ลึกประมาณ สองเมตรครึ่งถึงสามเมตรนะครับก็เพียงพอ ดูดน้ำเขาจะสูบน้ำบาดาล ขึ้นมาพักนะครับแต่ใส่น้ำบาดาลเลยมัน มันบ่ทันนะครับ น้ำมันออกบ่ทันก็ต้องเอามาพัก เพื่อปรับสภาพน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ดูด ดูดจากบ่อพัก บ่อพักไปหดอีกที่หนึ่งนะครับ บ่อนี้ก็สำรองแบบเวลาน้ำขาดน้ำหยังก็สำรองได้ สามถึงสี่มื้อเลยครับ ถ้าเราดูด ดูดเฉพาะบาดาลขึ้นมาเลยมัน น้ำมันออกบ่ทันนะเพราะดินแถวนี้มันมันอยู่สูงครับอยู่สูง ก็ต้องดูดขึ้นมาพักก่อนครับ ตอนนี้ยังใช้เป็นระบบไฟอยู่ครับอนาคตก็สิใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ปั๊มเราก็ซื้อแบบสองระบบมาไว้รอ ก็ตามงบประมาณครับเพราะว่า เฮ็ดตามงบประมาณเลยก่อน เดี๋ยวก็ค่อยเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตอนปลูกเดี๋ยวผม เอาให้เบิ่งอีกครับเดี๋ยวให้เบิ่งคร่าวๆบรรยากาศกันก่อนเดี๋ยวแนะนำวิธีการปลูกนำครับคลิปนี้โอเคครับ นี่ครับบรรยากาศกำลังปลูก ในสองแถวนะครับวันนี้ก็ครึมๆ ฝนตกเบิดคืนเลยครับเมื่อคืน นี่ครับ บรรยากาศ ปลูกอยู่สองแถว สองแถวนี้ผมปลูกเอง ตัวนี้ก็สวนของแม่อ่อนนะครับ ต้นใหญ่ได้เก็บผลผลิตสองปีครับตัวนี้ นี่ครับ ครับวันนี้ลงปลูกทุเรียนนะครับก็สิพามาเบิ่งวิธีการปลูกทุเรียน แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ อันดับแรกนะครับเพราะว่า หลุมที่เราจะปลูกนะครับ ก็จะขุดลงนิดนึงตรงนี้ผมได้เตรียมดินไว้แล้ว ใส่ขี้งัวกับแกบดำนะครับ หมักไว้ หนึ่งถึงสองเดือนนะครับ พอได้ตำแหน่งที่เราจะปลูกก็ขุดลงไปเลยครับ ขุดลงบ่ลึกนะครับ ขุดลงประมาณนี้ครับ เอาถุงมาวัดเบิ่ง ให้มันได้ ความลึกให้มัน ให้ถุงมันโผล่นิดนึงนะครับ โผล่ลงไป สาม สามส่วนสี่นะครับ ให้ปากถุงมันพ้นขอบ ขอบหลุมที่เราจะปลูกนิดนึงนะครับ พอได้หลุมแล้วก็ จะมา ใส่เป็น ตัวนี้เป็นผงฮิวมิกนะครับ เป็นผงผงฮิวมิกนะครับ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตามด้วย ตัวนี้เป็นอะมิดาโกจีนะครับ หรือจะเป็น ฟูราดานก็ได้นะครับหรือว่า อ่าสตาร์กันจีก็ได้ครับเป็น ตัวนี้ไว้ขาปวก พวกขาปวกขาหนอนนะครับ พวกแมลงเจาะต้นนะครับ กะมาเบิ่งนะครับวิธีการปลูก ลงมากะ กรีด ขนทุ่งออกนะครับ กรีดนี่เรียวๆเลยครับ แต่ประมาณนี้ครับ ไปออก เบิ่งว่ามีรากขดหรือเปล่านะครับ ที่ดีแน่ครับได้ต้นพันธุ์มาแบบเขากำลังเปลี่ยนถุงครับ ตัวนี้ถือว่ายังไม่ทันโคดปานใดนะครับ เขาเพิ่งเปลี่ยนถุง ก็เลี่ยมๆออกนิดนึงถ้ามันดำนะครับ ทำนี้ก็พอแล้วครับ นี่ เอาลงไปเลยครับ กระเร่ง เบิ่งให้ตรง ส่วนหน้าใบ ถ้าเป็นกิ่งกระโดงเขาบ่ต้องนะครับ เขาบ่ต้องหัน ก็ตั้งให้ตรงพอ ถ้าเป็นกิ่งข้าง ก็ให้ น้ำหนาใบ ไปทาง ตะวันออกหรือว่าเบี่ยงไปทางทิศเหนือเนี่ยเพราะว่าภาคอีสาน ลมมันสิตี ตีมาทางทิศเหนือนะครับ ให้มันเฉียงไปทางทิศเหนือนิดๆนะครับ กระถม ถุงไปนิดนึงเขาก็ดึงถุง กด ขอบถุง ประมาณนี้นะครับเห็นโผล่ประมาณนี้เขาอะ ขุดดินเข้ามาใส่นะครับ คลิปอาจจะยาวแน่นะครับคลิปนี้ ก็ เฮ็ดให้เบิ่ง ทุกขั้นตอนเลยครับ กะถม ให้มันขึ้นมานิดนึงนะครับ ถมไปเลยครับ โมเมนต์ว่าให้โพแล้วก็ ปล่อยเห็นแก่ไปแบบเดี๋ยวมันสิ หากมันสิถูกแดดเผาครับ มันโมเมนต์ภาคใต้ มันต้องปลูกตามตามภาคครับ ถ้าภาคใต้ฝนก็ตกดูนะครับ เขาก็เลยเห็นให้มัน อันนี้ครบไปเลยครับ เดี๋ยวดินมันสิยุบลงเซ็ตโตลงอีก แล้วก็ต่อมา ก็จะเป็นนี่ครับ มีท้ายลิกซิลนะครับ เอาปลูกแล้วก็ขาเชื้อไปในตัวแล้วครับ นี่น้ำ น้ำ ไอ้ ที่บัวรดน้ำนะใส่ลงไปประมาณ ส่วนหนึ่งกาวครับ เอา ประมาณหนึ่งช้อนชาเอ้ยหนึ่งช้อนโต๊ะ คน เดี๋ยวก็ราดนะครับ อันนี้รอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ติดแน่นอนแต่ว่า ระยะยาวมันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ ปลูกว่ายากครับปลูกง่ายแต่ว่าดูแลยากนะครับทุเรียน ทางไหนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ถ้าคลิปนี้ครับบรรยากาศ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับเจอกันคลิปหน้ามื้อนี้ ปลูกฝ้าวก็เลยบ่ได้นำเสนอรายละเอียดหลายปานใดเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้ารายละเอียดดีๆเพราะว่าฝนก็จะตกนะครับก็เลยฟ้าวบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดมื้อนี้ เดี๋ยวก็สิมาลงรายละเอียดพวกระบบน้ำการ เดินท่อ พวกใส่หัวสปริงเกอร์อิหยังแบบใดรายละเอียด การเตรียมแปลงนะครับการเตรียมหลุม การตื้อซื้อต้นพันธุ์อิหยังประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับก็สิเลาะ ไปเบิ่งแถวนี้แหละครับเดี๋ยวถ่ายคลิปให้เบิ่งเพราะแถวนี้สวนทุเรียนหลายนะครับ ก็เพื่อเป็นประโยชน์เพื่อเป็นแนวทางให้ ท่านผู้ชมที่กำลัง คิดอยากจะปลูกทุเรียนอยู่นะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ ขอทุกท่านประสบความสำเร็จ
จัดเลยพี่น้อง
ครับผมเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากครับ ครับบรรยากาศ ฝนเหมือนมากแล้วครับนี่ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปวันไหนนะครับมื้อนี้ เมื่อคืนก็ตกเบิดคืนเลยฝ่าว โอเคครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ